แพทริเซียโน้ตวิเศษโผล่คอมเมนต์ปูไปรยาหลังประกาศขอแต่งงานสายฟ้าแลบต้องบอกว่าเป็นมิตรภาพที่สุดแสนอบอุ่นเมื่อนักแสดงนางแบบดังอย่างปูไปรยาเคลื่อนไหวแล้วหลังโน้ตวิเศษขอแฟนสาวแพทริเซียแต่งงานเป็นสะใภ้แห่งตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์โดยหลายคนคงทราบกันดีว่าปูไปรยาโน้ตวิเศษครั้งหนึ่งเคยคบหาดูใจกันและปิดฉากรัก 5 ปีเนื่องจากไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันซึ่งปูไปรยานั้นเธอก็ได้แสดงความยินดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโน้ตวิเศษว่า Congratulations ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของแพทริเซียโน้ตวิเศษก็ได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์ปูไปรยาหลังประกาศขอแต่งงานเป็นสะใภ้เล็กตระกูลใหญ่โดยทั้งคู่ได้เข้ามาขอบคุณและคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ